ครับก็สวัสดีครับนะครับ เทปนี้เราก็มาฟังเพลงกันต่อเลยนะครับ ก็จากเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับผมก็ประมวลเป็น บทเพลงนะครับบทเพลงที่ผมร้องบ่อยๆนะครับ เริ่มจากเพลง ฉันวันนี้นะครับ ก็เป็น <coughs> ผลงานจากคุณทวีพงศ์นะครับก็ เป็นเพลงฮิต นะครับที่คุณท่านได้ร้องเอาไว้นะครับ ทุกวันฉันมีความสุขหัวใจ ไม่อยากจะคิดอะไร มีหัวใจเหมือนห้องว่างเปล่า ไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใครให้ใจมองเศร้า ใครว่าอย่างไรช่างเขาตัวของเรารู้ตัวเราดี ท่องไปเที่ยวไปให้หมดสิ้นวัน ชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้นขอใช้มันให้ช้ำชีวิต มืดค่ำง่วงเหงา สุขกายเข้าถ้าพอมีที ถ้าหากเจ้าของเขามีต้องขอโทษทีมิได้ตั้งใจ อาจจะเป็นชีวิตเสเพลแต่จิตใจไม่เคยเกเร หลอกลวงทำร้ายใจใคร แต่เรื่องความรัก ใครรอต้องขอเสียใจ ฉันมอบถวายวัดไปพร้อมกับหญิงชายคู่นั้นนานแล้ว นี่คือฉันเองที่อยู่ที่มี เรือนร่างอาจเลอะโลกีฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้ว เลิกไฟ เลิกไฟเพ้อฝันถึงวิมานชิมพลีเมืองแก้ว หลับได้คืนคืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของใคร ครับต่อไปก็เป็นเพลงภาพดวงใจนะครับ ก็เป็นคำร้องและทำนองจากคุณสไลไกเลิศนะครับ เพลงนี้คุณธานินก็ร้องเอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับเพลงนี้ มองภาพนี้ไกลห่าง ยนหน้านางเด่นเลอชม เพียงแต่พิษหน้าโลมงามอวดโฉมที่เอ่ยตาแม่เย้ยใจหวัน มีภาพนี้แทนอยู่ พอชื่นชูปลอบใจฉัน กล่าวจากร่างห่างกันทนโศกสันรออยู่คอยยอดชูดวงใจ หลงรักเหลือภาพนี้พี่ห่วง คิดถึงนักรักหน่วงใจไว้ วันเดือนปีเปลี่ยนเวียนมาใหม่ เธอจากไปไม่เลี้ยวมา รอยจูบฝันสวาด อนาจใจให้มนมอง เพียงภาพนี้ เพียงภาพนี้พี่ปองคอยเจ้าของนานอยู่ใจไม่รู้วันลืม ครับฟังเพลงรักแท้นะครับก็เป็นผลงานจากคุณสง่าอารามพีนะครับ เพลงนี้ก็แต่งให้คุณสุเทพร้องนะครับ ก็เป็นคนละเพลงกับรักแท้ที่คุณชลินร้องนะครับ รักแท้ นั้นไม่มีพรมแดน สองแขนที่ฉันโอบเธอ จึงเชื่อว่ามั่นคง เสมอ ด้วยฉันรักเธอทุกที่วาราตรี รักแท้ นั้นไม่มีพรมแดน สองแขนก็คือไมตรี ที่จะสร้างแต่คุณความดี ให้สองชีวิตรักกันจนตาย ขอเพียงให้เธอสุจริต ขอเพียงให้คิดถึงจุดหมาย ว่าความรักนั้นเฉิดฉันพันนารายรักแล้วอย่าหาย อย่าแนงจากกัน รักแท้ นั้นไม่มีพรมแดน สองแขนนี้คือสายสัมพันธ์ ให้กายใจ เป็นสุขทุกทุกวัน ด้วยฟ้าดินนั้นเห็นใจความรักเอ่ย ครับก็มาฟังเพลงบอกผมสักคำนะครับผลงานของคุณสนิทสอกับคุณสมานนะครับ เพลงนี้คุณสุเทพก็ร้องเอาไว้นะครับเพลงนี้ บอกผมสักคำว่าคุณไม่รัก ผมก็จะหักใจลาจากไป ถึงผมจะรักปักใจเพียงไหน ผมไม่กวนใจ ให้คุณขุ่นเคืองอารมณ์ บอกผมสักคำว่าคุณไม่รัก ผมก็จะหักใจจำอกตรม ถึงผมจะช้ำคร่ำครวญคืนคม ถึงชั่วเชยชม ก็ขอข่มใจเพียงคุณ ไม่อยากให้คุณมอง คอยสนองน้ำใจนำพา หากคุณไม่นึกเมตตา ผมยอมหนีหน้า ให้คุณสุขตาสุขใจ บอกผมสักคำว่าคุณไม่รัก ผมก็จะหักใจลาจากไกล ถึงผมจะร้างห่างคุณเพียงไหน ผมไม่ปองใคร จะขอมอบใจเพียงคุณ ครับก็จบไปนะครับ ก็ การที่ผมไปเดิน แถวราชดำเนินนะครับ แล้วก็มีคนมาบริจาค สิ่งของอาหารการกินนะครับ ผมก็ไปแทบทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็บางครั้งก็ได้มาก็เหลือจากกินแล้ว ผมกินอิ่มแล้ว ผมก็เอาไปให้เขา บางทีก็ให้กับคนที่ ไม่มีจริงๆนะครับ ไม่มียากเขายากจนจริงๆนะครับ เข้ามาบางทีเขาเห็นเขาเดิน แบบโซซัดโซเซมา แล้วก็นั่งหงอยๆเหงาๆอยู่นะครับ แล้วก็เอาข้าว เอาน้ำไปให้เขากินนะครับ แต่ถ้าคนที่รับแล้วเอาไปขายอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาไปให้เขา เขาก็ให้เขาลดมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็นึกถึงเพลงที่คุณ สุรพลร้องไว้นะครับ เศรษฐีเงินกีบนะครับ ที่ว่า รวยผมรวยกว่านี้สักหน่อย จะเอาแบงค์ร้อยเที่ยวเดินแจกไปตามถนนนะครับ เพลงนี้ โอ้ยกลุ่มเหลือเกิน มีเงินไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน จะฝากแบงหรือก็กลัวเงินหายจะฝังดินไว้ก็กลัวไส้เดือนเอาไปกิน โอ้ยกลุ่มเหลือกเสียจัง มีแต่ทางได้เงินไม่รู้จักสิ้น อยากขี่รถไอ้ที่มันมีปีกบิน เพราะคนเขามินว่าเรานั้นมันยากจน รวยผมรวยกว่านี้สักหน่อย จะเอาแบงค์ร้อยเที่ยวเดินแจกไปตามถนน จะหาอีหนูมาเคียงคู่วันละ100 คน จะซื้อรถยนต์ให้เธอนั้นขี่กันคนละคัน โอ้ยกลุ่มเหลือเกิน ยิ่งรวยก็ยิ่งมีเงินตั้งหลายล้านกลุ่มเหลือเกินผมกลัวใช้เงิน ไม่ทันนั่งนับทั้งคืนทั้งวันเงินกีบทั้งนั้น แหละคุณ กับก็อีกหนึ่งเพลงนะครับคนใช้เมียเปลืองนะครับ คุณครับคุณบอกเอาบุญให้ผมที่ ว่าตัวผมนี่ผมควรจะทำอย่างไร มีเมียหลายคนผมมันจน หัวใจ ผมกลุ่มแทบทนไม่ไหวสุดจะแก้ไขแล้วคุณ ทุกคืนทุกวันคุณเธอด่ากันไม่เว้น ทุกเช้าและเย็นเห็นเธอทุบตีกันให้วุ่น คืนมัวพะวงเดี๋ยวโดนลูกหลงสิคุณกบาลผมแทบจะหมุนเพราะพวกแม่คุณวุ่นเหลือคณา เขาว่าเมียสองต้องห้าม แต่คนยังพ ถ้ามีเมียสามมาถึงต้องตามตำราแต่คนอย่างผมมันไม่สมกับคำเขาว่า เมียผมมันเกินกว่าผมจึงเห็นท่าจะสู้ไม่ไหว มีเมียหลายคนผมยิ่งจนเข้าทุกวันใช้เงินคืนละพันทุกคืนทุกวันผมต้องคอยจ่าย หมดเงินไม่กลัวแต่กลัวหมดแรงนี่สิหนักใจ อีกหน่อยผมคงเฉาตายตายเพราะใช้เมียเปลือง ครับฟังเพลงพี่เพลินบ้างนะครับ พี่เพลินก็ จากเธอที่บึงบรเพชรนะครับเพลงนี้ก็เป็นผลงานจากคุณสวงสันตินะครับแต่งให้พี่เพลินร้องก็รู้สึกจะมีอยู่เพลงเดียวนะครับ จากเธอที่บึงบรเพชรเมื่อกลางเดือนเจ็ดปีจอวันจันทร์วันที่ฉันได้จากเธอมา คืนนั้นพระจันทร์ลอยจ้าพรอดพรำสัญญาว่าจะสื่อต่อกัน จากไกลดวงใจเฝ้าคิดสาวแดนพิจิตรเมืองชาละวัน ใจของฉัน นั้นอย่างมั่นคง จดหมายฉันเคยได้ส่ง ไม่ตอบชมยงน้องคงจะเปลี่ยนมือ เมื่อก่อนเราเคยรักกัน หวานมันพี่ลึกกึกกือ หากแม้น้องมีรักใหม่ พี่คงช้ำใจร้องไห้ น้องอย่าจับปลาสองมือถ้าคนเขาลือพี่รู้เมื่อไร พี่จะร้องไห้ไม่รู้จักพอ จากเธอที่บึงบรเพชร เมื่อกลางเดือนเจ็ดวันจันทร์ปีจอเจ้าตัดพอกลัวพี่หันเห คืนนั้นสัญญาแม่รอยเล่ถ้าใครรวนเรให้จระเข้กัดตาย ครับจากพี่เพลินอีกหนึ่งเพลงนะครับตะลุยบางกอกนะครับ ตะลุยบางกอกนี่พี่เพลินก็น่าจะร้องเองแต่งเองนะครับเพลงนี้ ขึ้นรถไฟมาจากบ้านนอกมาถึงบางกอกมาเจอสาวชาวกรุง โอ้แม่สาวชาวกรุง นุ่งกุ้งเกงขายาวตาตาลา แต่ละนางอาองค์ทั้งทรงไหลอวบอาจใจไหลเสียเป็นหนักหนาผิวพรรณผุดพองดังทองทาหน้าตาจิ้มลิ้มดูพริมพราวเฮ ตุมเตดึมตุมตุมยืนแลตะลึงทะเลอทะลายกมือป้องหน้าหมายป้องจ้องสาว ขนตานางช่างยาวงอนกว่าเขากวางบ้านเราตาตะลา นุ่งกระโปรงก็มีสีหลายหลากไม่กินหมากแต่สูบยาหน้าชะงนบางเต้นรำซบร่างระหว่างคนฝรั่งใหญ่ไทยปนชมชื่นชูเฮ ตุมเตดึมตุมตรึม มองดูแม่คุณวัยรุ่นทำโก ร้องเพลงชาโดกรีดกรายกระตู คึกขนองหน้าดู สายเอวไวเหมือนงูโยนโยน รถเมล์แต่ละคันละทุกวันอัดแน่นขนาดอื้ออึงถึงห้อยโหนเอาแม่หนูเป็นกระเป๋าเฝ้าตะโกนจนพวกหนุ่มมองเพลินเลยไปไป ตึมตะดึมตึมตรึม หนังใหญ่ในโรงซีเนละมาถึงแพงก็อุตส่าห์ซื้อกันฉับไว หนังในโรงเริ่มฉายพระเอกนางเอกนอกจอหญิงชายก็อื้ออึง อยากตะลุยเข้าไปถึงในครับแต่มารับเงินตราเหลือสลึงต้องจับรถขายถ่านผ่านตะบึงสักวันหนึ่งมีเงินก่อนจะย้อนมาเฮ ลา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  ถึงบ้านนาก็แทบจะช็อกเพราะตะลุยบางกอกจนเหลือแต่ตัวกลับมา ครับก็มาฟังเพลงที่คุณศักดิ์ชัยวันชัยน่าจะร้องเองแต่งเองนะครับเพลงนี้ นักร้องในวงสุรพลนะครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับ เสียงเพลงครวญจากนวลน้องพี่เจ็บปวดรวดร้าวหรือดีเอ่ยวาจีทบทวนความหลัง แววเพลงหวนคร่ำครวญชวนให้พี่ฟังอย่าใจน้อยไปเลยรอยช่าง โปรดฟังทูลหัวคนดี รักพี่คงสื่อตรงเหมือนก่อน บ้านเมืองแดนแคว้นเคยนอนไม่เคยลืมนครชัยศรี พี่ยังรักฝังใจจดจำได้ดีพี่ลองใจยอดรักของพี่ คนดีอย่าด่วนหวั่นไหว จงทบทวนใครครวญน้องพี่เนื้อทองทั้งสองบางนี้ก็เหมือนพี่และน้องร่วมใจ นครชัยศรี น้องพี่ก็มีความหมายสามพรานเนื้อทองน้องใหม่พี่ฝากใจหวังเชื่อม สัมพันธ์ น้องเนื้อนวลอย่าครวญหวนให้ ไม่เคยมองน้องข้ามไป แบ่งดวงใจรักเธอเท่ากัน อย่ามนมองข้องใจกันเลยแจ่มจันทร์ด้วยดวงใจพี่ยังรักมัน ทั้งสามพรานนครชัยศรี ครับก็อีกหนึ่งบทเพลงนะครับ สบตาพาฝันนะครับเสียงคุณแทนนครปฐมนะครับ ก็นักร้องในวงสุรพลนะครับ สบตาอุราพี่หวั่นไหว รู้ไหมว่าพี่รักเธอ งามอย่างนี้แล้วใครเล่าจะไม่เพ้อน้องช่างงามเลิศเลอพาพี่เพ้อไฟปอง เนตรน้องงามเหมือนดังดวงดาวผิวสาวงามเหมือนดังเปลวทอง สวยอย่างนี้หรือเขาจะไม่แอบมองแม้พี่เองยังจ้อง หวังปองมาแนบกาย งามหนึ่งไม่มีสอง รับรองใครได้เห็นเป็นต้องอายอาภัสราหรือว่านางงามปีไหนถ้ามาชิงกันใหม่พี่คงว่าจะพายน้อง สบตาอุราพี่วันสถาน ไฟฝันอยากจะเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นของพี่แล้วจะไม่ให้ใครมองจะเก็บทิ้งไว้ในห้องเอากุญแจทองมาลั่นดาน ครับก็มาฟังเพลงของคุณยงยุทธร้องไว้บ้างนะครับ รักพี่จงหนีพ่อนะครับเพลงนี้ก็ครูสุรพลน่าจะแต่งให้ร้องนะครับ โอ้แม่ดอกโบตันทุกวันทุกคืนทุกวันพี่ใฝ่ฝันถึงเจ้า ความรักมันหนักอกยากที่จะหยิบยกเหมือนเข็นครกขึ้นเขา วาสนาพี่มันจนจึงต้องจำสู้ทนมองมนอับเฉา เปิดหน้าต่างคอยดูน้องได้แต่มองมองมองดวงใจแสนเศร้า วันไหนไม่เห็นหน้าพี่แทบกลุ่มเป็นบ้า น้ำตาไหลพราวเดินเหมือนเสือติดจันละน้องเดินเหมือนเสือติดจันละน้องหัวใจหม่นหมองไม่มีสางสาว โอ้แม่คุณคนดีเมตตาสักทีนึกว่าสงสารพี่บาง ความรักพี่มั่นคงพี่ขอบอกตรงๆว่ายังไม่มีเงินขอน้องนาง เจ้าก็รู้ว่าพี่จนไอ้จะไปขอหน้ามนก็เห็นจะไม่มีทางหากรักพี่จงหนีพ่อพี่จะรอรอรอน้องอยู่ที่หน้าต่าง คืนไหนคืนเดือนมืดพี่จะสวมเสื้อยืดมายืนคอยน้องนางคืนเดือนหงายพี่จะไม่ไปหา คืนเดือนหงายพี่จะไม่ไปหาพี่กลัวพ่อตาจะคว้าปืนมาวาง ครับก็จบไปนะครับเพลงนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ในเพลงนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็อย่าไปชวนลูกสาวเขาหนีนะครับเพราะว่า อาจจะถึงแก่ชีวิตนะครับ ครับก็รักใครชอบใครนะครับก็ต้องเข้าตามตอกออกตามประตูนะครับ มันถึงจะ ดีงามนะครับ ครับฟังคุณชายเมืองสิงห์บ้างนะครับน่าจะแต่งเองร้องเองนะครับ แม่ยอดยายีนะครับ แม่ยอดยายี อยากเป็นเศรษฐีน้องถึงได้มีแฟนใหม่ โทเจ้าคนสวยแม้รวยกันใหญ่ ขันหมากของใครชอบอกชอบใจใครนอเบิกบาน พี่จนเงินทองขาดคนและมองโทแม่เนื้อทองเดินผ่าน น้องเกลียดพี่แล้วน้องแก้วดวงมารเสียสัตว์สาบานน้องเกลียดขอทานจึงพลันเปลี่ยนใจ ใครเขาดีเกินพี่มีสุขเลี้ยงน้องได้ ใจเอ่ยใจขอพายตรอม อกระทมพี่ยอมไม่ห่วงห่วงใย แม่ยอดยายี อยากเป็นเศรษฐีน้องถึงได้มี แฟนใหม่ ได้ขี่รถเก๋งร้องเพลงเพลินใจ ให้สิวิไลแม้นปวดหัวใจคราใดกลับมา ครับก็ต่อไปก็เป็นเพลง ที่คุณโกสิทธิ์นพคุณร้องเอาไว้นะครับน่าจะเป็นผลงานจากคุณชายเมืองสิงห์นะครับแต่งให้ร้อง ชื่อเพลงสั้นๆว่าติ๋มนะครับ อกตึงพึงพายโคมคายอวบอัน ดุจดังสวรรค์เสกสรรปัน แต่ง ยาววามานบ้านอยู่แดนใด ดังนางอายสวยแจ่มแก้มแดง นางฟ้าจำแรงแพลงกายให้มอง ยิ่งมองยิ่งยิ้มติ๋มดียิ่งนัก น่าชมน่ารักผ่องพักขาวผ่อง ยามเมียงมองน้องเมื่อเมียงเมินดูยามเดินเหินดังกวางทองชวนชิดชวนมองไม้ปองชื่นเชย อยากบอกรักเกรงใจเจ้า มิตอบรักเรา ต้องเฝ้ายืนมองเฉยเฉย โปรดเอาบุญเนื้ออุ่นของชายอย่าเอียงอายแนงนายนักเลยนวลน้องสามเชยพี่เปยสักคำ พี่ไม่หลอกหลอนบางอ่อนหรอกนะ พี่เป็นพ่อพระหนุ่มน้อยต่อยต่ำคนจนจนหรือจะหลอกหญิง คนใจจริงไร้สิ่งหลอกอำติมนะใจดำติมจงเชื่อใจ ครับก็จบไปนะครับก็ต่อไปก็เป็นเพลง ผิวเนื้อนมไข่นะครับก็เป็นเพลง จากเสียงของคุณ แมนเนรมิตนะครับ น่าจะเป็นผลงานถ้าผมเดาเอาก็เป็น คุณชายเมืองสิงห์หรือไม่ก็คุณสวงสันตินะครับ งามแท้แม่งามโฉมงามอายุเท่าไร ลูกสาวลูกสาวของใครแจ่มบาดใจใช้ไหลจริงๆนวลน้องมาเดินชายเดียวอย่าบอกใครเชียวปราดเปรียวใสหนิง หน้าแอบอิงภักดีผัวพัน งามแท้แม่งเอ๋ยสามเชยผิวเนื้อนมไข่ หยาดเยิ้มหยดย้อยนวลใหญ่แจ่มบาดใจขวัญใจตึงตัน ยามยิ้มชักชวนยวนยั่วพี่อยากเกาะตัวชมบัวสวรรค์ ยามยิ้มชักชวนยวนยั่วพี่อยากเกาะตัวชมบัวสวรรค์ อกตันตันขอทานโสบที จะตื้อก็เราตอกต้อย จะถอยก็กลัวเสียท่า จะเกี่ยวก็กลัวการดาไม่เมตตาผ่านพาเดินนี้ เพียงเห็นก็พอใจแล้วเพราะแววหนทางไม่มีเจอดีๆเห็นที่หมดทาง มองน้องตั้งนานโฉมงามไม่เคยมองพี่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ลูกผู้ดีครวญเพลงฝรั่ง ครับต่อไปก็เป็นเพลงสาวป่าซางนะครับก็เป็นผลงานจากคุณปองปรีดานะครับน่าจะแต่งเองร้องเองนะครับเพลงนี้ ป่าซางแห่งนี้เคยมาครั้งหนึ่ง ฝังใจซาบซึ้งเสียงซึ้งป่าซางสานสวง คืนเพ็ญเดือนพราวดอกทองกวาวผิวรวง แสนรักแสนห่วงห่วงน้อง ป่าซาง ป่าซางซาบซึ้งตรึงใจฝังอยู่ แล้วใครเล่ารู้คิดดูให้ดีเถิดนาง เส้นสมสารมาเพื่อเพียงมาพิษร่าง โอ้น้องป่าซางซึ้งใจน่าชม รู้แล้วใจนางป่าซางคนงาม นุชน้องดงรามงามหน้าพิรม ผิวสาวงามคำผมดำตากลม สวยสมคำอ้างสาวป่าซางใช้ลาย ป่าซางสาบซึ้ง ป่าซางแห่งนี้เคยมาครั้งก่อน เสียงซึ้งเราร้อนเสียงวอนอู้คำ